คุณผู้ชมครับ ทีมชาติไทยพลาดแชมป์คิงส์คัพไปอย่างน่าเสียดาย แต่สิ่งที่สำคัญกว่าผลการแข่งขัน คือคำพูดจากหัวใจของมาซาทาดะ อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนของเรา โค้ชอิชิอิยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า ครึ่งแรกเราเล่นเกมรับมากเกินไป แต่ครึ่งหลังทีมดีขึ้นมาก และที่สำคัญที่สุดคือ เขามองว่าความสำเร็จของทีมชาติไทยไม่ใช่แค่เรื่องของสตาฟและนักฟุตบอล แต่เป็นเรื่องของความร่วมมือจากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชน หรือแฟนบอลทุกคนที่อยู่เบื้องหลัง แต่ในความมุ่งมั่นนั้น เขาก็พูดถึงปัญหาที่กำลังเป็นอุปสรรคสำคัญ นั่นคือโควต้านักเตะต่างชาติในไทยลีกที่เพิ่มขึ้น จนทำให้กองหน้าและเซนเตอร์แบ็กคนไทย ขาดโอกาสลงสนาม และขาดประสบการณ์ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อทีมชาติ คำพูดของโค้ชอิชิอิสะท้อนให้เห็นถึงความกดดันที่เขารับรู้ในทุกเกม และการทำหน้าที่ในฐานะโค้ชทีมชาติที่มีเวลาน้อยนิดในการเตรียมทีม นี่ไม่ใช่แค่การสรุปผลการแข่งขัน แต่มันคือการเปิดใจถึงปัญหาใหญ่ที่วงการฟุตบอลไทยต้องเผชิญครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างครับ การแก้ปัญหาเรื่องโควต้าต่างชาติจะช่วยยกระดับทีมชาติไทยได้จริงหรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวของช้างศึกกับช่องของเรานะครับ